มิโรเลนนี้เป็นโปรตีนล้วนและเป็นโปรตีนที่มี G60 ชนิอย่างเดียวกลุ่มเดียวหมายถึงว่าเป็นโปรตีนที่ละลายในน้ําเท่านั้นนะครับจะไม่มีตัวที่ไม่ละลายในน้ําโดยตัวนี้จะมีความข้นประมาณ3เท่าของสีน้ําตาลจะดูแลอย่างไรครับจะช่วยดูแลเรื่องสมองฟื้นฟูสมองเซลล์สมองระบบสารสื่อประสาทได้ดีอันนี้ทํามาเป็นผงก็ ทําให้เหมาะกับผู้ที่ทานง,ง่ายๆเด็กหรือว่าท่านพกติดตัวไปผสมน้ำทานได้เลยนะครับวันละ1-2ซอ,องได้นะครับและสิ่งสําคัญตัวมิกโปเรนนั้นจะดูแลพวกผู้ที่เป็นกรดไหลย้อนแผลในกระเพาะนั้นจําเป็นมากนะครับบางคนเป็นกรดไหลย้อนมาเป็นปีทานยาที่โรงพยาบาลมาเป็นปีไม่หายนะครับมิกโปเรนตัวนี้จะไปช่วยฟื้นฟูให้ระบบการทํางานของกระเพาะลําไส้ได้ดีขึ้น จะไม่ทําให้กดออกมากัดกระเพาะกัดลําไส้และทําการรักษาแผลในกระเพาะได้ด้วยสําคัญนะครับและโดยเฉพาะผู้ที่เป็นมะเร็งเกี่ยวกับระบบลําไส้คือมะเร็งลําไส้นั้นทานวิกพอร,ร์เรนเข้าไปแล้วจากง,งานวิจัยนั้นยังสามารถที่จะช่วยทําให้เล่งสร้างเม็ดเลือดขาวไปฆ่าเซลล์มะเร็งที่ลําไส้ได้ด้วยนะครับจากงานวิจัยที่ผมดูมาไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยที่อเมริกาหรือญี่ปุ่นหรือออสเตรเลีย นะแต่ในประเทศไทยเรานะครับที่สถาบันวิสาบันวิจัยเนี่ยครับคือคณะจุูชีวจุราแผนจุลชีวจุราคณะวิทยาศาสตร์เขาได้ทําการวิจัยเอาโปรตินของเรานั้นไปเทสกับคนที่ป่วยเป็นมะเร็งไม่ว่าจะเป็นมะเร็งตับมะเร็งเต้านมหรือมะเร็งลาไส้ได้ผลดีมากสามารถที่จะเร่งสร้างม่เลกขาวที่ชื่อว่า nk เซลลไปฆ่าเซลล์มะเร็งได้ ได้ดีมากครับหมด100%โดยเฉพาะเซลของมะเร็งที่ตับกับมาเร็งให้เต้านมได้เห็นผลเลยใช่ครับผม